ในบทสุดท้ายนี้จะเป็นการนำเสนอในเรื่อง Mindset ของผู้ชนะตามหลักการ NLP หรือ Neuro Linguistic Programming เพื่อให้ท่านนำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตของท่าน Mindset ของผู้ชนะเป็นชุดความเชื่อที่จะช่วยให้ท่านฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค ซึ่งจะเกื้อกูลต่อการพาตัวท่านไปสู่ความสำเร็จในชีวิต Mindset ของผู้ชนะมีด้วยกัน 16 Mindset ที่ 1 คือสิ่งที่ฉันได้กระทำลงไป ฉันได้ทำการเลือกอย่างดีที่สุดแล้ว บนตัวเลือกทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนั้นอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้ให้แง่คิดเกี่ยวกับอดีตไว้ว่า ฉันสนใจในอนาคตมากกว่าอดีต เพราะว่าอนาคตคือที่ที่ฉันตั้งใจจะใช้ชีวิตต่อไป นัยยะของมันก็คือ หากวันนี้ท่านมองย้อนหลังไปดูการกระทำในอดีต และบอกตนเองว่าทำไมวันนั้นฉันไม่ตัดสินใจแบบนี้นะ ท่านอาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีขึ้นมา ให้ท่านบอกตนเองว่าวันนั้นเราได้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ในตัวเลือกที่มีในขณะนั้น และการเลือกในอดีตทำให้เราเป็นเราในวันนี้ ได้เรียนรู้จากการตัดสินใจในอดีต Mindset ที่ 2 ทุกพฤติกรรมล้วนมีความตั้งใจดี หรือเจตนาดีแฝงอยู่เสมอ ลองมาฟังคำสอนในเรื่องมองแต่แง่ดีเถิดของท่านพุทธทาสภิกขุต่อไปนี้ เขามีส่วนเลวบ้าง ช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง พฤติกรรมของคนในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีทั้งเจตนาดีและไม่ดีปนเปกันไป แต่ส่วนใหญ่เราจะมองแต่มุมที่ร้ายๆและมองข้ามสิ่งที่ดีที่มีแฝงอยู่แง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เรามี mindset ในการมองว่าใครก็แล้วแต่ที่มีพฤติกรรมแบบใด ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดี ย่อมมีจุดประสงค์ที่แฝงอยู่ มุมมองเช่นนี้จะทำให้เราสามารถมองหาทางเลือกให้กับชีวิตได้ Mindset ที่ 3 ไม่มีความล้มเหลว มีเพียงแต่ feedback เท่านั้น โรเบิร์ต เคนเนดีได้กล่าวไว้ว่า คนที่จะประสบความสำเร็จต้องกล้าที่จะล้มเหลวเสียก่อน เพราะความล้มเหลวคือบันไดไปสู่ความสำเร็จ พี่น้องตระกูลไรท์กว่าจะสร้างเครื่องบินที่บินได้ให้สำเร็จต้องผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน หากพวกเขาท้อแท้ล้มเลิกตั้งแต่ประสบความล้มเหลวในครั้งแรก ก็อาจจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ประดิษฐ์เครื่องบินได้สำเร็จเป็น ครั้งแรกของโลก โทมัส แอลวา เอดิสัน ได้พยายามประดิษฐ์หลอดไฟเพื่อให้ใช้งานได้จริงกับบ้านเรือนทั่วไป และเขาต้องผ่านความผิดพลาดมามากมาย แต่เขาบอกว่านั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่ความผิดพลาดนำไปสู่การเรียนรู้และทำให้เขาสามารถสร้างหลอดไฟที่ใช้งานได้จริง Mindset ที่ 4 สิ่งที่ฉันได้รับการตอบสนองกลับมาคือความหมายที่แท้จริงของข้อความที่ฉันสื่อสารออกไป การสื่อสารและความสัมพันธ์เปรียบดังชีวิตที่ต้องมีออกซิเจน หากเราอยู่ในโลกโดยไม่รู้จักการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ก็ยากที่จะดำรงอยู่ในสังคมได้ นั่นคือความสำคัญของการสื่อสารนั่นเอง การที่เราจะเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นชีวิตของตัวเราเองหรือผู้อื่น เราก็ต้องรู้จักการใช้ศิลปะของการสื่อสาร เมื่อเราสื่อสารไปแล้ว แต่ได้รับสิ่งที่ตอบสนองกลับมาไม่ตรงกับที่เราต้องการ เราก็ต้องปรับปรุงการสื่อสารให้ดีขึ้น นี่คือ Mindset ที่ 4 ของผู้ชนะ